พี่จะรอจนกว่าจะถึงวันที่เคสพร้อม แล้วก็เต็มใจพี่สวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย
คุณพัฒพลยักยอกเงินของบริษัทไป สามสิบสอง ล้านบาทครับ
ผมมีข้อเสนอ ชีวิตของลูกสาวผม
จำไว้นะเธอไม่มีค่าในสายตา ออกไป
คนไม่มีหัวใจแกไม่เคยเจอใครใจร้ายแบบนี้มาก่อนเลยอะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าโคตร architect อย่างคุณเนี่ยมันจะแน่สักแค่ไหน
นับจากนี้เป็นต้นไป ครอบครัวของเธอจะเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอเพียงคนเดียว
มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆอิดต้องรู้ให้ได้
ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อเนี่ยเคสไม่มีวันเข้ามาอยู่ในบ้านนี้เด็ดขาด
เธอเกิดมาบ้าบิและฉันเกิดมาบ้าดีเดือดเรามาดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน